คือจะบอกว่าครบแล้ว นี่คือครบทั้ง
เพลิน
5 โซนแล้ว โอ้โห เป็นไงเต็มที่เลยเนาะ
ครบแล้วครบแล้ว
มาเดี๋ยวเราไปคุยกันสักเล็กน้อยบนเวทีดีกว่าไหมก่อนที่
ได้เลยครับได้เลย
เราจะจากกันไปนะครับผม
นะครับ
แต่ว่าพี่แบงค์ย้ำกันอีกครั้งเลยว่าคนที่รักสัตว์ทุกคนเนี่ยคือคุณพลาดไม่ได้จริงๆสำหรับที่นี่นะครับ
ใช่
เราอยู่กันที่ MCC Hall ชั้น 3 นะครับ The Mall Lifestore บางกะปินั่นเอง เอาละโอ้โห เป็นยังไง ทุกคนสภาพยังอยู่ดีอยู่ครบ
อยู่ดีอยู่ดี
ยังอยู่ดียังอยู่ดีครับน่ารักมากก็แบบว่ามีน้องๆอะไรมาแบบนี้ให้แบบมาซื้อมาดูกัน
ยังอยู่ เมื่อโอ้โห เมื่อสักครู่มีทั้งน้องนกมาแบบอยู่บนหัว น้องหมา
เออ
น้องแมวแบบความรู้สึกภาพรวมเป็นยังไง
สนุกนะ
ก็มันจริงๆถ้าสมมติว่าคนรักสัตว์ผมว่าน่าจะพามาแล้วจะมีความสุขนะ
อืม
ใช่ครับ
ก็เหมือนได้กลับบ้านเนาะ
ใช่ผมว่ามันเหมือน community
เออ
พามาเหมือนแบบ Pet Fest มันเหมือนแบบพาน้องมาเจอกันแบบก็มีโลกของเขาแล้ววันนี้จริงๆ
เออ
เดินดูอ่ะเพลินเหมือนกันนะ
ใช่
เพลินมากเลยลองอะไรใหม่ๆก็ดีแต่ว่านี่ดูสนใจโซนนกเป็นพิเศษ นี่
ใช่
อยากเลี้ยงนกแต่ว่าตอน
เออ
ในตัวสีขาวป่ะ
นี้มีความคิดใหม่แล้วผมอยากเลี้ยงนกกระจอกเทศ จริงๆผมดูตลอดเลยคือมันเป็นสัตว์เศรษฐกิจ
<laughs> ทำไมอ่ะ เออ
สามารถเลี้ยงได้แต่ว่าต้องมีพื้นที่
โอ้ต้องใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี่คือนกแก้วนี่คุณน่าจะได้อยู่นะ
เฮ้ยได้
ตัวสีเหลืองอ่ะ
อ๋อได้ได้ผมต้องทำ
ใช่ไหมติดใจตอนแรกกลัวตอนแรกกลัวมาก
ผมกลัวพี่แบบทุกตัวเลยผมไม่กล้าเล่นเพราะกลัวน้องทำอะไร
เออ อ่า
ผมเคยมีประสบการณ์ผมว่าหลายคนเคยน่าจะมีแบบเหมือนผมแหละผมเคยไปเล่นหมาคนอื่น
อ่า
แล้วผมโดนกัด
แล้วเขา
ผมก็เลยกลัวว่าแบบ
อืม
ผมไปเล่นอะไรเขาแล้วแบบเขาจะ
เข้าใจ
อะไรเราตอนที่เราไม่รู้เลยใช่
มันเหมือน reaction ตอนแรก เหมือนเมื่อสักครู่ปลาดาวด้วย
อุ้ยปลาดาวผมกลัวมันแล้วมันพ่นพิษใส่แบบอะไรเราก็ไม่รู้เราไม่เรามีจินตนาการในหัว
ไม่มี เอาเหมือนดูในการ์ตูนนี่เหรอ
พี่
ปลาดาวจะพ่นพิษป่ะ เออ
มันอาจจะพูดผิดก็ได้เขาก็ต้องระวังตัวไว้ก่อน
ระวังตัว
ถูกต้อง โอเค แต่เอาเป็นว่าคือตอนแรกอาจจะตื่นเต้นแต่พอเราจับไปแล้วมันก็โอเคถูกไหมมันก็น่ารักทุกตัวนะครับอ่ะสุดท้ายจริงๆดีกว่าสองหนุ่มฝากอะไรกับแฟนๆหน่อยนะครับผมสำหรับงานของเรา
ครับ
The Mall Lifestore Bangkapi Pet Fest 2025 ครับ
ครับผมก็จริงๆใครที่แบบสนใจนะครับบอกเลยว่ามันฟินมันอินแล้วก็มันรู้สึกว่ามันได้พาน้องมาเจอข้อมูลอะไรใหม่ๆก็แบบมากันได้ลองมาชมอะไรใหม่ๆดูก็เพลินเพลินเหมือนพวกเราทั้งสองคนที่แบบวันนี้เดินไปแป๊บเดียวรู้สึกว่าเฮ้ยเรา
เวลาหมดเร็วมาก
เวลาหมดเร็วมากแล้วแบบจริงๆแบบเฮ้ยอยากจะอยู่ต่อด้วยซ้ำแต่ว่าโอเคเราต้องไปกันต่ออย่างนี้แต่ว่าสนุกมากๆเลยครับพากันมาได้
ครับ ต้าอู่แล้วจ้ะครับ
ก็จริงๆก็ใครแบบว่าอยากว่างๆแล้วกันก็สามารถมาเดินที่นี่ก็ได้หรือว่าใครมีน้องหมาน้องแมวก็พาน้องมาเปิดหูเปิดตาที่นี่ก็ได้หรือสำหรับคนรักสัตว์คนที่ผ่านมา The Mall Lifestore บางกะปิก็มาที่ MCC Hall ตรงนี้ได้เลยครับก็มีจัดกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย4วัน
ใช่จะถึงวันที่ 21
วันนี้วันแรกใช่
ใช่แล้วนะครับผมก็ยังไงใครที่ดูอยู่เนาะแวะเวียนกันมาได้เลยสุดท้ายจริงดีกว่า เรามีอะไรให้ติดตามนะในปีหน้าผลงานในอนาคตของสองหนุ่มครับผมแฟนๆเขารออยู่แล้วมีอะไรอยากจะฝากผลงานเชิญได้เลยจ้ะ
ซีรีส์ที่เพิ่งจบไปทุกคนคงได้ดูไปแล้ว The Wicked Game นะครับ ก็ฝากคนที่อยู่ที่นี่นะ ก็สามารถไปดูได้ใน iQIYI แล้วก็จริงๆก็มีผลงานอัลบั้มของผมด้วย
ครับผม
แล้วก็จะมี IP รายการ
เฮ้ย
Reality
โอ้
Yes ของ Running Man
อ่า
โอ้โหทุกคนผมบอกเลยว่าสนุก
เหนื่อยไหม
สนุกเหนื่อยเละ ตุ้มเป๊ะแน่นอน
โอ้ยรอติดตาม
ใช่ แล้วปีหน้าแน่นอนก็จะมีออกเพลงครับผม
อืม
แล้วก็ จะมีนักร้องที่ผมคงไม่ได้ออกคนเดียวด้วยใช่
อุ้ย
เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะเป็นยังไง แล้วก็จะมีอุ้ยโปรเจกต์อะไรหรือเปล่าเรามาเรื่อย
เอ้ยเนี่ย spoil มาเรื่อยๆ spoil มาเรื่อย
spoil มาเรื่อยๆครับ
ใช่
ๆออฟโรดนะครับผม
ครับก็นั่นแหละฮะก็ผลงาน The Wicked Game ที่พี่อู๋พูดไป แล้วก็จริงๆก็มี Song Diary ของผมด้วยนะครับผม The Song Diary แล้วก็มีซีรีส์อีก 2 เรื่องนะครับผมเดี๋ยวรอชมในปีหน้า
ครับ ไอ้
ใช่แล้วก็ผลงานเพลงก็เหมือนกันนะครับผมก็มาดูกันว่าปีหน้าผมจะแบบพาใครมาแบบ
อุ้ย เอ้ยเป็นแบบเพลงเต้นเพลงช้าเพลงยังไง
ด้วยหรือเปล่า ไม่รู้อาจจะอยู่ด้วยกันทุกเพลงเลยก็ได้
โอ้
ไม่ใช่หมายถึงว่าผมไม่รู้เราอาจจะแบบเหมือนแบบหา
ย หลุดอันนี้หลุดหรือเปล่า
ไม่ได้หลุดอะไรทั้งนั้นใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่หลุดโอเคโอเคโอเค ให้เราติดตามแล้วกันแต่เอาเป็นว่า 2026 นะครับผมยังไงแฟนๆทุกคนติดตาม2ผลงานของสองหนุ่มได้ยาวๆแน่นอน
ใช่แต่ว่าเร็วๆนี้วันที่ 20 นะครับ ก็โอ้ยผมไม่มีอะไรที่ผมเคยทุ่มเทในชีวิตขนาดนี้มาก่อน
อุ้ย
จริงๆไม่มีผมไม่เคยเอาพูดคำว่าเอาจริงนะวันที่ 20 นี้ผมเอาจริงก็
อ่า
เฮ้ย
ฝากไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคนไป
จริงอุ้ย
อ๋อ ไปไหมไปไหม เอ
ไปอยู่แล้ว
คือต้องบอกว่าทุกอย่างแบบ
อ
อันนี้คือด้วยใจล้วนๆเลยอ่ะทุกคนมัน
อืม
บัตรพร้อมแล้วนะซี
เออ
อุ้ย
เกมนะครับพิธีปิดไปเจอกับผมได้เลย
อุ้ย
ผมตื่นเต้นเหมือนกันผมไม่รู้ว่า
ตื่นเต้นเนาะ
งานใหญ่ตื่นเต้นแทนเขาเหมือนกันแบบ
บ้า
มัน
งานมันใหญ่มาก
ไปหรือเปล่าแล้วเราไปหรือเปล่าเราไปหรือเปล่าเห็นใน
เฮ้ย
X บอกว่าไปดีไหมไม่ไปดี
เอ็กโดนปล้นไปแล้วฮะ
อ๋อเหรอ
ช่วงนี้เขาไม่ดูข่าวคริปโตเคอเรนซีบ่อยหรือเปล่า โดนเรียบร้อยโดน
ไม่เป็นไรมีแพลตฟอร์มอื่น
คริปโตปล้นไปเรียบร้อยแล้วฮะ
แต่ว่าแพลตฟอร์มนี้เลยดีกว่าไป
นี่เขาโดนปล้นแพลตฟอร์มผมโดนปล้นเงิน
จริงเหรอ
จริง
โหใช่
scam
สแกมเมอร์
scammer
แล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอดูว่าไปไม่ไป
นะเดี๋ยวรอดูอีกทีครับว่า เสร็จภารกิจทันหรือเปล่ายังไง
โอเคแต่ว่ายังไงแฟนๆทุกคนรอติดตามนะสำหรับ เขาเรียกว่าน่าจะเป็น the biggest milestone เนาะสำหรับการเป็นนักร้องในการร้อง
ผมไม่รู้ว่าจะกี่ปีจะได้ทำอะไรแบบนี้จริงๆก็
ใช่ใช่
ใช่
ภารกิจแห่งชาติแล้วกัน
ครับผมรอติดตามได้เลยแต่วันนี้ขอบคุณสองหนุ่มมากเลยสนุกสนานมากๆ enjoy สุดๆทุกคน happy ไหม happy เพราะฉะนั้นตอนนี้ส่งเสียงดังกับDaouOffroad ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ
บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายนะครับมาได้นะจ๊ะ
กลับบ้านดีนะครับ บ๊ายบาย
มัมมี่ กลับบ้านกันดีกว่า หิวข้าวยัง หิวแล้ว
นี่เดินออกไปก็มีของกินเรียบร้อยอยากกินนกกินแมวไม่ได้กินไม่ได้
อาจจะยังอาจจะยัง
อาจจะยังนะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณนะคะแล้วเราถ่ายรูปไหมเราถ่ายรูปกับแฟน
ขอบคุณครับ
เฮ้ยถ่ายรูปกับแฟนคลับหน่อยดีกว่ามา
คลับดีกว่า
เดี๋ยวขอตั้งกล้องหน่อยครับผมเดี๋ยวสองคนถ่ายรูปกับแฟนๆหน่อยดีกว่านะ
สวัสดีคงไม่ไกลเกินกว่า คงจะมีค่าไม่โดดเด่นใครเขา เอาไปแค่นี้ เอานะ
วิดีโอนะครับ1 2 3เอ
เรียบร้อยแล้วเมื่อวิญญาณลายกายร่าง ไม่มีใครยับยั้งเธอได้ เกิดทันไหมนกออก
ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันเนาะ
แล้วนกขุนทองทันไหม ตื่นมา6 โมงเช้า โอ้ย หลอกกันมาก DaouOffroad
เพชรเฟส
เพชรเฟส
เพจเฟซ
ทุกคนช่วยกันช่วยกัน
อุ้ยไรก้าไรก้าไรก้า
เอางี้เราไม่ fix แล้วกันว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวลองดูว่าทำเสียงสัตว์อะไรออกมา
น้องไรก้าอยู่ไหม
ไลก้าอยู่ไหนลูก ไลก้า ไลก้า
ไรก้าหนูทำงานไม่เป็นเวลาแล้วลูก
นี่ ไลก้ามาเร็ว
ตอนแรกไลก้ามีคิวต้องวิ่งด้วยนะ
ไรก้าอยู่ไหนจริงเหรอครับ
ใช่
ต้องวิ่งเหรอครับ
วิ่งในเขาวงกตไง
เอาหรอ
อ๋อ
คนวิ่งแทนไปเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่แล้วนี่ไงเหมียวโรสไง
ไรก้าอยู่ไหนลูก
มาแล้ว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 นี่
มาแล้วอุ้ย
ป๊าป๊ายิ้มแทนละกัน ทุกคนต่างแปลงร่างเป็นแมวแล้วตอนนี้นะฮะ เออ นั่นแหละ เห็นทุกคนเลยเห็นทุกคนเลย สวยงามมากอย่าเพิ่งหุบยิ้มนะครับตอนนี้ยังมีอยู่ในเฟรมกล้องอยู่นะทุกคน วิดีโอได้นะจ๊ะ ไอ้กล้าไปแล้วเนี่ย
ขอบคุณมากเลยให้น้องได้เดินเนี่ยทักทายทักทายแฟนคลับ
เอ อได้เดินแล้ว
เสียง surround มากเป็นเสียงไวก้าที่
hi bye hi bye
surround มาก
ตอนนี้รายการเด่นกว่าDaouOffroad แล้วนะทุกคนให้ความสนใจมาก ชีเริ่มแล้ว ชีเดินแล้วชีเดินแล้ว
ไปป้อนเลยลูกไปป้อนเลย
ชีเริ่มดูแล้วว่าจะมีใครอยู่บ้างนะ
น้องมีพร้อมเพย์อยู่ในท้องนะฮะ
จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ผมชอบมากศิลปินของผมคือเต็มที่มาก
อ๋อแมวหาบ้าน อย่าลืมนะครับผมมีแมวหาบ้านใครอยากเลี้ยงแมวนะเราลองเริ่มจากแบบเลี้ยงแมวแบบที่แบบต้องการคนอุปการะน่ารักได้ค่วามสุขด้วยได้บุญด้วย
ใช ถูกต้องครับ เฮ้ย น้องกำลังสำรวจ เฮ้ยรายการมองกล้อง น้องบอกอะไรเนี่ย เดี๋ยวลูกเฮ้ยเดินไปแล้ว เดินไปแล้ว
คนเต็มไปหมดเลยเว้ย แม่งเอ้ย
เฮ้ย ขอนั่งก่อนแล้วกัน
นั่งดีกว่าโอ้ยไม่รู้จะไปไหน เบื่อเบื่อเว้ยเบื่อเบื่อโอ้ยคนเต็มไปหมดเลยเบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อ เบื่อ ไลกา ไลกาไลกามานี่แล้ว ไลกามาหาป๊าป๊า ไลกาครับ กา
ไม่เอาอะไรแล้ว ไม่เอาแล้ว
น้องมึนแล้ว
ไม่เป็นไรปล่อยเลย ไม่กล้าเออนั่งดีกว่าเบื่อแม่งโลก เบื่อแล้ว โอ้ยเรียกนั่นแหละ ฟังไม่รู้เรื่องโอ๊ยอะไรหอมจังเลยอ่ะเมียหลงเปล่า เมียหลงไม่กล้าเปล่า คิดถึงแฟนที่บ้านจังเลย หมายถึงแฟนเขา เออเบื่อจังเลยคิดถึงน้องชายอยากจะกลับไปต่อยกับไอ้หมียังเลย โอ้ยกระเป๋าโอ้ยกลิ่นแปลกๆโอ้ยมีขนมมาเปล่าไปแล้วไหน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 
อุ้ย
ฉี่ใส่ดีกว่า
ตอนนี้นะฮะกำลังทำแบบเหมือนสารคดีน้องไลก้าเหมือนกันนะ ดูชีวประวัติคือนั่งดูได้ทั้งวันเนาะ
ไอ้กา
ดูว่าน้องทำอะไรบ้าง อุ้ยน้องดูชอบจริงนะ น้องดูชอบอ่ะ อุ้ยเอาอันนี้ให้น้องสิแป๊บนึงนะ ใส่ให้น้องไหม ที่ทำเมื่อกี้เป็นไลก้า แท็กชื่อน้องอยู่ตรงไหนนะฮะ
ไปบูธโซฟาในห้องพักมา
เอาเหรอ
กลิ่นเหม็นเลยเอ้ย
นี่นะ
โซฟา
โอเค
นี่คือไลกา แมวที่งง
จริงๆมันน่ารักมากเลยนะทุกคนรู้ไหม ฮะ อันเรียกว่ามันอันนี้ว่าน้อง แต่แบบถ้าเมื่อกี้ชมจริงๆน้องน่ารักมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าปล่อยไว้แบบอยู่บ้านกันแบบอยู่แบบเงียบๆน้องจะเข้ามาเล่นเอง อันนี้จะแบบอยู่ในส่วนที่เบื่อๆนิดนึง กลับบ้านเลยลูก
เบื่อยัง
โอเคได้
โอเคได้เลยครับไปไป พาน้องไปบ้าน
บ๊ายบายแล้วทุกคน
บ๊ายบายครับเจอกันนะครับทานข้าวกันด้วยนะ บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย ไปบ๊ายบาย หนูไปแล้วนะจ๊ะนี่ นี่เรก้าไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ